สวัสดีครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ เทรนด์รักสุขภาพกำลังมาแรงมากๆในบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหารเพื่อสุขภาพ หรือการออกกำลังกายก็ตาม แต่รู้ไหมครับว่าหลังออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆ ยังมีพฤติกรรมบางอย่างที่คุณไม่ควรทำหลังจากออกกำลังกายเสร็จอีกด้วย จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ กับ เจ็ด สิ่งที่คุณไม่ควรทำหลังออกกำลังกายเสร็จ ข้อแรกนะครับคือการหลีกเลี่ยงการยืดเส้นยืดสายหลังออกกำลังกายเสร็จ นอกจากการออกกำลังกายนะครับ คุณก็ต้อง warm up ก่อนถูกไหมครับ แต่หลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ย ที่จริงสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ คุณจะต้องยืดร่างกายต่างๆ โดยเฉพาะส่วนที่ออกกำลังกายหนักเป็นพิเศษอีกด้วย เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยฟื้นฟูได้เร็ว แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ห้ามหลีกเลี่ยงเลยนะครับ ข้อสอง ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังจนเป็นนิสัย หลายๆคนติดการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังหลังออกกำลังกายนะครับ เพราะคิดว่าดื่มแล้วสดชื่น แต่คุณรู้ไหมครับว่าเครื่องดื่มชูกำลังที่คุณดื่มเข้าไปเนี่ย อย่าง Energy Drink เหล่านี้เนี่ยมีน้ำตาลมากกว่าที่คุณคิดเสียอีก เพราะฉะนั้นเราขอแนะนำให้คุณลองหันมาดื่มน้ำเปล่า น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ข้อที่สาม โหม cardio หวัง burn ก่อนเลิกออกกำลังกาย หลายๆคนชอบเล่น weight แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ cardio นะครับ แต่ถ้าว่ามีบางคนเนี่ยยังมีแรงเหลือเฟือ ก็เลยทำ cardio อย่างหนักหน่วง ซึ่งจริงๆแล้วไม่เป็นผลดีต่อร่างกายสักเท่าไหร่ ทางที่ดีเนี่ยเราควรจะ cardio เบาๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็พอ หรือไม่ก็เว้นระยะในการเล่น weight และ cardio ให้ห่างกันประมาณ ห้า ชั่วโมงก็ได้ครับ ข้อที่สี่ เว้นช่วงอาหารหลังออกกำลังกายนานเกินไป หลังจากออกกำลังกายมาอย่างหนักนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่อยากทานอะไรอีกแล้ว หรือไม่ก็กว่าจะทานเนี่ยก็ต้องผ่านเวลาที่เนิ่นนานออกไป แต่ความเป็นจริงหลังออกกำลังกายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุณควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนผสมของกรดอะมิโนที่จำเป็น และคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสมอีกด้วย เพื่อให้สารอาหารเหล่านี้เนี่ยมาซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่เสียหายจากการออกกำลังกายของเรานั่นเองครับ ข้อที่ห้า ไม่จดบันทึกการออกกำลังกาย การจดบันทึกนี่ฟังดูเหมือนจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ทว่าจริงๆแล้วการจดบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ยจะช่วยทำให้คุณรู้ว่าตัวเองมีพัฒนาการในการออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ออกกำลังกายให้เหนื่อยไปวันๆ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาต่อเนื่อง ดังนั้นแนะนำให้ทำการจดรายละเอียดในการออกกำลังกายทุกครั้งเสมอครับ ข้อที่หก สวมชุดออกกำลังกายเปียกเหงื่อทิ้งไว้นานๆ มีหลายคนนะครับที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในชุดชุ่มเหงื่อเป็นเวลานาน หรือไม่ก็นั่งตากแอร์จนตัวแห้ง ไม่รีบไปอาบน้ำ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นความคิดที่ผิดครับ เพราะเสื้อผ้าของคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยเชื้อโรคและสิ่งสกปรก ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณเกิดสิวตามร่างกายหรือเป็นเชื้อราในร่มผ้าได้นะสิครับ ข้อสุดท้ายนะครับคือการไม่ยอมพักผ่อน หลังจากออกกำลังกายมาอย่างหนักหน่วง ไม่แปลกนะครับที่ร่างกายจะต้องการการฟื้นฟูตัวจากอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ซึ่งการฟื้นฟูร่างกายที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับพักผ่อน แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่ออกกำลังกายเสร็จอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วยังออกไปเที่ยวกลางคืนต่อได้ด้วย นี่แหละครับทำให้ร่างกายไม่ได้รับการฟื้นฟู และก็ซ่อมแซม ผลที่ตามมาก็คือทำให้ร่างกายพังนะสิครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณควรทำก็คือพักผ่อนนอนหลับให้มากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ เจ็ด สิ่งที่คุณไม่ควรทำหลังออกกำลังกาย บางข้ออาจจะเป็นเรื่องที่คุณอาจไม่เคยนึกถึงได้เหมือนกันนะครับ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันนะครับ เพื่อทำให้การออกกำลังกายของคุณมีคุณภาพ แล้วก็ร่างกายของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรง สวัสดีครับ